สวัสดีครับพี่น้องเรามาพบกันในรายการพระพรยามเช้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเช้าวันนี้ผมจะมานำพี่น้องเฝ้าเดี่ยว ในพระธรรมยอห์นบทที่ 9 ข้อที่ 12 ถึง 23 ด้วยกันนะครับ
เขาจึงพาคนที่แต่ก่อนตาบอดนั้นไปหาพวกฟาริสี วันที่พระเยซูทรงทำโคลนทาตาชายคนนั้นให้หายบอดเป็นวันสะบาโต พวกฟาริสีก็ได้ถามเขาอีกว่า ทำอย่างไรตาเขาจึงมองเห็น เขาบอกคนเหล่านั้นว่า เขาเอาโคลนทาตาของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ล้างออกแล้วจึงมองเห็น ฉะนั้นพวกฟาริสีบางคนพูดว่า ชายคนนี้ ไม่ได้มาจากพระเจ้า เพราะเขาไม่ได้รักษาวันสะบาโต คนอื่นว่า คนบาปจะทำการอัศจรรย์เช่นนั้นได้อย่างไร พวกเขาก็แตกแยกกัน เขาจึงพูดกับคนตาบอดอีกว่า เจ้าคิดอย่างไรเรื่องคนนั้น ในเมื่อเขาได้ทำให้ตาของเจ้าหายบอด ชายคนนั้นตอบว่า ท่านเป็นศาสดาพยากรณ์ แต่พวกยิวไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับชายคนนั้นว่า เขาตาบอด และกลับมองเห็น จนกระทั่งเขาได้เรียกบิดามารดาของคนที่ตากลับมองเห็นได้นั้นมา แล้วพวกเขาถามเขาทั้งสองว่า ชายคนนี้เป็นบุตรชายของเจ้าหรือ ที่เจ้าบอกว่าตาบอดมาแต่กำเนิดทำไมเดี๋ยวนี้เขาจึงมองเห็น บิดามารดาของชายคนนั้นตอบเขาว่า เราทราบว่าคนนี้เป็นบุตรชายของเรา และทราบว่าเขาเกิดมาตาบอด แต่ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาจึงมองเห็น หรือใครทำให้ตาของเขาหายบอด เราก็ไม่ทราบ จงถามเขาเถิด เขาโตแล้ว เขาจะเล่าเรื่องของเขาเองได้ ที่บิดามารดาของเขาพูดอย่างนั้น ก็เพราะกลัวพวกยิว เพราะพวกยิวตกลงกันแล้วว่า ถ้าผู้ใดยอมรับว่าผู้นั้นเป็นพระคริสต์ จะต้องไล่ผู้นั้นเสียจากธรรมศาลา เหตุฉะนั้น บิดามารดาของเขาจึงพูดว่า จงถามเขาเถิด เขาโตแล้ว
พี่น้องครับจากพระธรรมที่เราได้อ่านไปนั้นเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากบทเฝ้าเดี่ยวก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของชายตาบอดตั้งแต่เกิดที่ได้รับการรักษาจากพระเยซูจนเขากลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้คนที่เคยเห็นเขามานั่งขอทานนั้นแปลกประหลาดใจมากว่าเขามองเห็นได้อย่างไรแล้วใครรักษาเขาให้หายได้ ชายที่เคยตาบอดนี้ได้บอกกับพวกเขาว่าคนที่ชื่อเยซู ได้ทำโคลน มาทาตาของเขาและให้เขาไปล้างที่โคลนออกที่ สระซิโลอัมเมื่อล้างเสร็จแล้วเขาก็มองเห็นได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันสะบาโตนะครับสำหรับวันสะบาโตสำหรับชาวยิวนั้นนะครับ ชาวยิวถือเป็นวันบริสุทธิ์เป็นวันที่พระเจ้าได้บอกให้พวกเขาได้หยุดพักจากการทำงานทั้งสิ้น ของพวกเขาเพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้าและในปฐมกาลนะครับพระเจ้าได้สร้างโลกทั้งสิ้น6วันส่วนในวันที่7นั้นพระเจ้า ให้เขาได้หยุดพัก พระเจ้าจึงบอกกับมนุษย์ไว้ว่ามนุษย์ทำงานทั้งสิ้นใน6วันส่วนวันที่7นั้นให้หยุดพัก และให้ถือเป็นวันบริสุทธิ์แด่พระเจ้า เพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้าเพื่อที่จะมาสามัคคีธรรมกับพระเจ้า นะครับแต่ผู้นำศาสนาในเวลานั้นก็ได้เพิ่มกฎเกณฑ์ข้อห้ามต่างๆขึ้นมามากมายสำหรับวันสะบาโต ซึ่งหลายอย่างก็ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับการที่พระเยซูทรงรักษาคนตาบอดให้หายในวันสะบาโตนั้น จึงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเขามาก พวกเขาจึงนำคนที่เคยตาบอดแต่มองเห็นได้แล้วไปหาพวกฟาริสีเพื่อไต่สวนพวกเขา ถึงการที่มีคนรักษาเขาให้หาย ว่าใครเป็นคนรักษาเขาให้หายเพราะว่าวันนั้นเป็นวันสะบาโตนะครับเพราะคนที่รักษาเขาให้หายเนี่ยก็พวกเขาถือว่าเป็นการทำงานและละเมิดกฎวันสะบาโตของเขา ซึ่งมีบางคนเนาะได้กล่าวว่าพระเยซูเนี่ยเป็นคนบาป เพราะว่าพระเยซูไม่รักษาวันสะบาโต พระเยซูรักษาคนตาบอดในวันสะบาโต แต่ก็มีบางคนในพวกเขาบอกว่าคนบาปจะทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ต่างๆอย่างนี้ได้อย่างไร คนที่จะทำการอัศจรรย์นี้ได้ก็มีแต่คนที่มาจากพระเจ้า เท่านั้น ในขณะที่พวกฟาริสีซักถามและโต้เถียงกันเกี่ยวกับพระเยซู คนตาบอดได้รับการรักษาให้หายแล้วและชีวิตก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่แล้ว เขากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนคนอื่นๆและไม่ต้องกลับไป ขอทานอีก จริงๆแล้ว ที่ฟาริสีไม่ยอมปลงใจเชื่อไม่ใช่เพราะว่าหลักฐานไม่พอนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาอิจฉาที่พระเยซูได้รับความนิยมชมชอบและมีอิทธิพล กับผู้คนมากกว่าพวกเขาต่างหาก ทำไมผมถึงได้พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าในทางกฎหมายของชาวยิว ในแต่ละคดีเนี่ยจะต้องมีพยานเนี่ยอย่างน้อย2ปากขึ้นไปซึ่งสำหรับเหตุการณ์นี้ได้มีพยานยืนยันว่าชายคนนี้เป็นคนที่ตาบอดตั้งแต่ กำเนิดจริง มากถึง3ปากพยานด้วยกัน นะพยานที่1ก็คือคนตาบอดเองนะครับพยานที่2ก็คือแม่ของเขา พยานคนที่3ก็คือพ่อของเขา นี่จึงยืนยันได้ว่าพระเยซูทรงเป็นผู้รักษาเขาให้หาย ให้เขามองเห็นได้และพระเยซูเป็นผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา ไปอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ความคิดของพวกฟาริสีมีความขัดแย้งกันนั้นในข้อที่17พวกฟาริสีจึง หันกลับไปถามคนที่เคยตาบอดอีกครั้งว่า เจ้าคิดยังไงเรื่องที่พระเยซูรักษาตาของเขาให้เห็นได้ คนที่เคยตาบอดได้ตอบกลับไปว่าพระเยซูทรงเป็นผู้เผยพระวจนะหรือความหมายอย่างที่คนตาบอดนี้ตอบก็คือเขาเชื่อว่าพระเยซูมาจากพระเจ้า เพราะว่าถ้าไม่ได้มาจากพระเจ้าพระเยซูจะทรงกระทำการอัศจรรย์นี้ กับเขาไม่ได้แน่นอนพี่น้องครับบางครั้งเราเองนะครับก็สารวนอยู่กับปัญหาต่างๆและความต้องการของตนเองมากจนเกินไป จนเราลืมที่จะแสวงหาพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของเราหรืออาจจะมีบางคนบอกกับเราว่ามาเชื่อพระเยซูทำไม ถูกพวกฝรั่งเขาหลอกและล้างสมองแล้ว บางคนบอกว่าพระเยซูตายไปแล้วพระเยซูจะช่วยคุณได้หรอ ตัวพระเยซูยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย แล้วพระเยซูจะช่วยคุณได้อย่างไร อย่าไปเชื่อเลยนั่นมันศาสนาของพวกฝรั่ง ศาสนาทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี เหมือนกันหมด ใช่ครับพี่น้องศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีแต่โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วมนุษย์เองไม่สามารถทำความดีได้ ตลอด มนุษย์เราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอและพร้อมที่จะทำบาปทำผิดอยู่เสมอ ทั้งความคิดทั้งการกระทำและคำพูด พี่น้องครับแต่ในความเชื่อของเรานะครับความจริงคือพระเยซูไม่ได้มาแค่สอนให้เราทำความดีแต่พระเยซูมาเพื่อช่วยผู้เชื่อให้รอดจากบาป รอดจากการพิพากษาให้ตกนรกนิรันดร์สู่สวรรค์นิรันดร์ โดยการสิ้นพระชนม์ไม้เขนของพระเยซูและการเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3ของพระองค์ พี่น้องครับไม่ว่า วันนี้หรือวันไหนๆไม่ว่าใครจะพูดถึงพระเยซูของเราอย่างไรก็ตาม ในความคิดของพวกเขา ในเช้าวันนี้พระธรรมตอนนี้กำลังบอกความจริงกับเราว่า พระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระเยซูเข้ามาเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณให้กับเรา เพื่อเราได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ขอให้เรายึดมั่นเชื่อมั่น ในความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้านะครับพี่น้อง เอเมนไหมครับเอเมนนะครับ ในเวลานี้ขอให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรง รักและเมตตาต่อเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเข้ามาช่วยเปิดตาเปิดใจฝ่ายวิญญาณของเราให้เราได้เห็นถึงความจริงของชีวิตว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า และเราเองไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองให้หลุดพ้นรอดพ้นจากความผิดบาปทั้งสิ้นได้ มีพระเยซูเท่านั้นที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากความผิดบาปได้เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ รักเราในขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระเยซูได้เข้ามาและสิ้นพระชนม์ไม้เขียนเพื่อไถ่บาปให้กับเราและช่วยเราทั้งหลายให้รอดจากการพิพากษา และนำพาจิตวิญญาณของเรานั้นกลับคืนสู่ความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เราขอบคุณพระองค์เราขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราให้เรามีความมั่นคงมีความมั่นใจและยึดมั่นในทางที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา เราขอบคุณพระองค์อธิษฐานฝากมอบพวกเราทุกคนไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพี่น้องช่วยกดแชร์เพื่อเป็นพระพรสู่พี่น้องท่านอื่นต่อไปนะครับแล้วก็ขอช่วยติดตามนะครับเพื่อที่พี่น้องจะไม่พลาดข่าวสารของคริสตจักรนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ